อ๋อถูก
นี่นี่แหละครับนี่เนื้อก้อนส้มเนื้อก้อนขา ต้องลืบออกอีกด้วยครับนี่ติดมันเล็กๆน้อยๆ
โอ้ หอมห่วยๆเลยครับผมพี่น้อง
ซอยเสือแล้วก็ติดเนื้อเข้าไปนำพร้อม มันสิได้หลายอรรถรสครับ
น่ารัก ถึงน่ารักถึงน่ากินนะประมาณนี้แหละเนาะ
<laughs> นี
ซอย่จุมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยว
โอ้ยน่ากินวะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมมื้อนี้ ไปเอาเนื้อพึ่งมานี่ครับไม่ไม่สดๆเลยได้นี่ยังติงยึกๆอยู่บางตอน แล้วมาเอ็ดส้มส่งให้พี่น้องได้อยู่ได้กินครับถึงเนื้อแดดเดียวเด้อครับมื้อนี้เอามาสามสิบกว่ากิโลครับพี่น้อง
ป๊าด
เนื้องามๆแบบนี้แหละครับนี่เอามาเอ็ดส้มครับ
อืม
เขงสีโนรักฟาร์มครับเพิ่นลืบเอ็ดลืบเพลอเฮืออย่างสวยงามเลยได้ครับผมก็เหลือติดเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาเนาะนี่ครับ มีแต่เนื้องามๆเอาโชว์ก้อนขาอย่างไรก่อน
อ๋อถูก
เออ นี่พี่น้อง้
อุ ย
ระบายเอ็ดส้มโอ้นักนัก <laughs> นี่แหละครับมีเนื้อก้อนส้มเนื้อก้อนขาขาหลังล้วนๆครับพี่น้องนี่ แล้วก็
เออตอนนี้ให้งามไปนะเออ
เออเอาโซ่พี่น้องเบิ่งเลยเอา
อุ้ย
นั่นแหละ
ต้นขาพี่น้อง
นะ เหนือขางามเลยครับพี่น้องนะ
ส่วนที่เป็นมันติดเล็กๆน้อยๆพอน้อยก็ละสิวออกจนเบิดพอละครับพี่น้องเพราะว่าเอ็ดส้มต้องเอามันเนาะเบิด เอาที่จะเอาได้แต่ว่าตอนนี้เด้ออันเอามาพิเศษดอกครับนี่
เป็นสำคัญ
เรามาจัดส่วนพนักงานผู้เพิ่นมาเอ็ดงานซอยมื้อนี้แหละครับ
ป๊าดเสือตัวนี้ครับพ่อ
แม่นลูกยกทางเริ่มมันงามทางนี้แล้วเนาะ
โอ
โซ่ๆครับพี่น้องนะ
้
นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อเสือเด้อครับเนื้อติดเสือนี่ มัดก้อนเลยได้ครั้งนึง นำมาครั้งนึงเลยครับพี่น้อง อันนี้เราไว้ซอยจุมาเที่ยงครับหลังจากฟักเนื้อแล้วครับฟักเนื้อเอ็ดส้มแล้วก็ซอยเอ็ดแดดเดียวเรียบร้อย รอรับได้เลยเด้อครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องผู้เลอสนใจยังมีท่านได้ไปอยู่ไปกินกะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เด้อครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เฮามาอุดหนุนนี่ครับเนี่ย ทั้งเนื้อแดดเดียวทั้งส้มครับส้มเนื้อครับพี่น้องไหลแซ่บๆสู่กินครับอ่ะวันนี้เราเริ่มซอยแล้วเด้อ นะบัดนี้
ก้อนปลาคอ
ก็เรามาสิวเนื้อสิวเอ็นหน่อยจังไหมก่อนเด้อพี่น้องแต่เพิ่นก็
นี่บ่ครับ
อันนั้นเราไป
ก้อนปลาคอมันติดอยู่จังซี่วะ
แน่ลูกนี่ละติดอยู่กับก้อนขาหลังเลยละลูกนี่เดี
สวัสดีครับ
เอ็ดส้มอันนี้เอ็ดเนื้อแห้ง
ต้องลืบออกอีกเด้อครับติดมันเล็กๆน้อยๆก็พยายามเอาออกเออเบิดละครับ ก็มีเอ็นติดแสกเล็กๆน้อยๆครับมีเนื้อก็ต้องมีติดนิดๆน้อยๆครับก็มีถึงกับว่าหลาย
สมสมพ่อน้อยชุดละร้อยห้าสิบบาทเด้อครับผม
เออลืมบอกราคาบอกนะลูกบอกราคาพี่น้องหน่อย
ชุดชุดหนึ่งจะมีสมอยู่ห้าห่อครับราคาร้อยห้าสิบบาทครับผม
นะ ครับพี่น้อง
โลกว่า
กะละเฮือนไอ้อินเพิ่นสิวมันสิวเพิ่นเลยออกซะก่อนมันที่โอภายนอกนี่ลืมออกซะก่อนเดี๋ยวลืมเพิ่นก่อนเนาะอินเนาะแป๊บนึงทาแป๊บนึงเด้อ
ตอนนั้นน่ะเอ็นเนื้อย่าง เอามา
โอ้อันตัวนี้ย่างบ่
เออเนื้อแซ่น่ะ
เออเนื้อแซ่ก่อนเนาะเนื้อฟักทีหลังลืมเว้ยอืมแม่นลืมข่าวเนาะโอ้ฟักเนื้อแล้วก็พอดีเทงพอดีพี่น้องเอ้ยนี่นะแนวกินเทงมื้อนี้ก็ได้
เนื้อฟักอยู่พี่
เนื้อเสือก็ซอยแก้มไปน้ำแน่กัน นี่แหละครับ ยังเหลือหลายเติบมื้อนี้ละซอยจุครับพี่น้อง อันนี้สามสิบหัวคันแท่หน้าเว้าพีด คันแท่หน้าสามแยกสามคัน สองถึงสามเออสองสามพอแล้วครับพี่น้อง สามสิบกีบอันนี้ แต่มองงามๆมองเป็นตาแซ่บทางนั้นพี่น้อง อันนี้มองไปแล้วก็ตับตับต่อตับหย่อนพี่น้อง
โอ้ตับยอนตัวนี้ครับพ่อ
แม่นลูก อันนี้จะเขียงสีโนรักฟาร์มเด้อครับพี่น้องบ้านอุปรีครับหน้าเขียงสองร้อยแปดสิบครับพี่น้อง พี่น้องจะได้เนื้องามๆมาไว้อยู่ไว้กินอย่าลืมเด้อสีโนรักฟาร์มครับเบิ่งเพเบิ่งเพพี่น้องบ้านนี่กูด่า โอ้
หอยข้อปันพวงมาไล่ครับผม
อันแสงกินซอยจุได้อยู่ตัว
ได้
เออใครอยู่นะ <laughs> ก็มี น้องแสงมีป้าแม็กเพิ่นครับมาอันขันส้มซอยมาเอ็ดส้มซอยครับห่อส้ม
อ้าวพ่อใหญ่สมจิต
วันนี้ก็เลยละพักเพลงกินข้าวกันครับตำมะฮุ่งครับนี่แหละครับซอยจุนี่ละเดี๋ยวบอกพี่เคยไว้ก่อนไปสิเลยละ พี่เคยพี่เคย พักกินข้าวก่อนเด้ออย่าเฝ้าตัก พักจักก่อน <laughs> อย่าลืมโชว์พี่น้องเบิ่งนี่นะที่เด็ดครับพี่น้องนี่ มดพกเลยนะครับวันนี้พี่น้องโอ้เสือมดนี่เรา เอ้ยต่อยเรากินน้ำมีได้คือรอบก่อนโอ้ยเจ้าใส่มดตีน่าน้อยแล้ววะมื้อนี้เรามีเสื้อมดครับเราเสื้อจักเคิงนี่ละ ฮะเดี๋ยวเราเอาพี่ลงหม้อกันเด้อพี่น้องเลยแซ่บๆตอนเที่ยงน้ำเดียวเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พี่น้องยังยกเงินอย่างไรเลือเธอเดียวรถ นี่ ฮะมาเอา เทเพเสื้อหม้อกันเด้อพี่น้องเลย ที่เหลือละส่วนมัน
ปลา ถูก
เอาพวกมันออกแล้วนี่พี่น้องคนน่ะ
แบบเพียแบบ
นี่ละเพเพขมแล้วครับพี่น้องนี่ ใส่อ่อนมัน นี่มันใส่อ่อนนะว่าใส่เพนี่ใส่อ่อนอยู่ทางนอกขาวๆนี่
ใส่จักเครื่องหนึ่งบ่ครับ
นี่พี่น้อง มีเอาถึงเครื่องเดี๋ยวลูก เออป้าแม็กแล้วว่าอย่าเอาขมแห้งเลยได้แล้ววะเอาพอดีแซ่บอ่าได้ตัวเดี๋ยวจัดเถอะ จักหน่อย แต่เพนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่นี่นี่โอ้ยหยดหนึ่งนี่มันธรรมดาเด้อพี่น้องความขมความแซ่บ เอาละล่ะมา เดี๋ยวทางแม่บ้านเพิ่นละกินน้ำมีค่อยได้ไว้เสื้อรอบหน้าครับพี่น้องของดีมีน้อยต้องประหยัดแพงไว้
นี่ครับกินเพียแล้วกินซุกครับผม
เอาไว้สิระหก
โอ้ หอมห่วยๆเลยครับผมพี่น้อง
พักนี้เจ้าเราซอยเอาเออซอยเออ
บัดนี้ก็ละซอย ไปเอ็ดซุกนำครับแล้วก็ซอยจุนำครับพี่น้อง โอ้
เสือได้มาสดๆเลยเด้นี่ครับนี่
มีดคือมีเฮาเถอะ มีดฟักอันซอยเนื้อหันก็แล้วว่าหั่นมีมีที่ผล เอา ตรงนี้ไว้ซอยจุเน้นๆเนาะ อืมงามเถอะนะพี่น้อง ถ้ามา
เนื้อ
เสียบๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
เนื้อตรงส่วนนี้เป็นเนื้อตรงส่วนอกมัน แม่นบ่ครับ
แม่น บางคนก็ฮ้องว่ามะพร้าวมันพี่น้อง เดี๋ยวเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อน
ตามร้านอาหารนี่ครับเพิ่นสิซอยแบบว่าเนื้อติดแล้วก็มีมันติดตรงเสือครับแล้วเพิ่นสิเอาไป เฮ็ดเป็นก้อยเสือคั่วครับผมเป็นหม้องนี้เลยล่ะไปครับนี่
โอ้ยคัก คักนั่นแหละลูกนี่แต่ว่ามื้อนี้ละซอย
นี่ครับ
เพื่อทางแม่บ้านเพนโลนำนี่มองเนื้อติดมัน
ลวกบ่ครับ แซ่บปานหยังแล้วครับนี่
แม่นสุดยอดเลยแล้ว โอ้ย นี่จะมองคักๆเลยเด้อพี่น้อง เอาตอนพอดีกินนี่แหละครับเหนียวไงเกินไปละ
อืม อันนี้มีเนื้อติดเสือนำพร้อมครับผม
เนื้อต่อเสือเด้อพี่น้องซอยจุแซ่บตัว
หม้องนี้เป็นหม้องแบบเนื้อแบบเสือแท้ๆเลยเดะครับเป็นหม้องแก่นมันมันเลยครับผม
แต่ผ่าเครื่องออกครับพี่เครื่องเครื่องเครื่องพี่หนากว่า
อืม ซอยเสือแล้วก็ติดเนื้อเข้าไปนำพร้อมโอ้น่ากินครับผม
สุดยอดเลยนะ
มันสิได้หลายอรรถรสครับ อืม
โอ้ มองนี่ไหม
อืม
คือแก่นดีใช่ปะ เป็นแก่นๆแล้วนี่ก็มีได้หยาบเด้อพี่น้องมันมีดมียาเฮาซื่อๆเด่น เดี๋ยวไปขีดมีดใหม่จักหน่อยก่อนนะ
อันนี้เป็นมันติดเสือเด้เนาะครับพ่อพ่อ
มันติดเสือพี่น้องมองนี่นะ หอมแซ่บคือเดียวเด้อนี่ครับมันหอม
นี่แหละครับหม้องหม้องนี้แหละครับที่ที่ตามเห็นร้านอาหาร เขามักซอยแบบติดเนื้อติดมันติดเสือครับผมแล้วเอาไปเฮ็ดก้อยเสือคั่ว
แล้วมันหอมแน่นอนบาดสุกมาหอม
แม่นครับมันหอมแล้วมันก็บ่ได้หยาบแหมครับมันเข้ากันลองซองเลยครับ
ห่วย ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อต่อเสือครับแต่ต้องเอามาซอยลายตัดแบบนี้ครับพี่น้อง เรากลับมาแล้ว ครับ <laughs> ต้องซอยเส้นตัดเส้นด้วยครับพี่น้องมันยังกินง่าย หกกระปุกเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าหก เช็คกันเด้อ อันนี้อัน
โอ้พี่น้องเริ่มหลายแต่หนาเนาะ
ไอ้ส่งสันไทยเพิ่นครับไอ้สร้างสมพงษ์เพิ่นมาซื้อแจ่วแมงดานำหลายรอบแล้วได้ครับพี่น้องครับครับขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับผม ถือแจ่วไว้ก่อนเด้อขอบคุณหลายๆครับไอ้เอาลูกทอดเงินทางไอ้เพิ่นนี่เด้อหกกระปุก
ครับ
เพิ่นจ่ายมาห้าร้อย
บ่แม่นพ่อเฒ่าวานบ่เผ็ดพ่อเฒ่ากินได้อยู่
เป็นสี่ร้อยห้าสิบแม่นบ่ลูกครับพ่อครับเออ
อืมตับยอนครับ
ตับต่อตับหย่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ครับตับยอนนี่ครับนี่ น้อยๆย้อนออกมาจากตับหลักครับผม
อืม
พิเศษต่างหากเลยเนาะครับเนาะ
แม่นซอยจุตัวนี้กะละซอยเฮอแม่บ้านโลนำเด้เพิ่นว่าเราโอ้ยต้องมองแซ่บๆคือมีให้กินนำแน่เพิ่นว่าเด้เพราะบางคนเพิ่นก็มีถนัดดิบไปเลยครับก็เฮอได้ทั้งสองอย่างมันทั้งดิบทั้งสุกครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยนะอันนี้เอา
ตับ
จานนี้เนาะ จานซอยจุเฮาจังค่อยแบ่งไปบัดนะ
ตับยอนมันสิแบบว่ามันสิแข็งกว่าตับ หลักบ่ครับพ่อครับ
จังหวะ
แข็งกว่าจักหน่อยแล้วจั่งซี้บ่ครับ
จุดนี้พ่อก็
นี่ครับ
มีเคยเห็น พิสูจน์คือเดียวว่ามันต่างเดียวมองเลยนะแต่เพิ่นก็ฮิตเดียวนิยมเดียวก็ว่าแม่นเนาะมันเป็นรสนิยม
เพราะว่ามันมีน้อยๆครับผม
เป็นรสนิยม <laughs> แต่ว่าแม่นเอาอันนี้คือทางในบ้าน
อันนี้ลวกบ่ครับอื้อฮือ
เออ ไปเสือโลอันซอยจุอยู่ทางนี้ กินเป็นตาแซ่บอีหลีนั่นนะ
สามสิบกีบครับผม
อ่าแล้วก็มาฝาดลายลายตัดกันน้องมัน ภาษากลางว่าสบายนางบ่ลูก
แม่นครับพ่อครับ
ภาษานั่นอีกว่าภาคีริ้วบ่
ผ้าขี้ริ้วแม่นครับ
อืม อันนี้ก็ทางแม่บ้านนำ
<laughs> มีสามภาษาครับผม อันนี้ก็สามสิบกีบ
มันเมื่อแรงหมดแล้ว
โอ้ได้เอาอัน
ก็มาเอ็ดงาน
ไขมันมาจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง
จ้าจ้า นี่เราห้องอารมณ์
โอ้ยพี่น้องคันนาคักเถอะวะ
<laughs>
คันนา ซอยจุแจ่วเพแซ่บๆขมๆพี่น้องแจ่วเพแจ่วบีมันทำให้ทันได้เอ็ดแจ่ว หม้อคือกำลังจะจะเย็นแน่แล้วล่ะ
ครับ
นี่คันแท่หน้าพี่น้อง ฮะซอยไส้อ่อนนำขนาดบาดนี้
อืม
มองแสบ มีแต่มองแสบๆ
มันสิมีเพลี้ยออกมานำบ่ครับพ่อ
มีเพอ่อนติดเล็กน้อยแล้วลูก
อืมคือสิขมอำอำลำเนาะครับเนาะ
ว้ายคักเลยเด้คัดผู้มัก
อื
ต้องพอเสาไปย่างมันคัก
ม ครับ
จงจงไว้ไว้ย่างกินน้ำ อันนี้หาไอ้สำลิดเพิ่นมักสิเนาะไอ้สร้างเพิ่น
อืม มีเพี้ยอ่อนติดนำพร้อมครับผม กินคำใดก็สิขมอำลำ
ขมหอมๆเพอ่อนได้จุดนี้ ใส่อ่อน นี่พี่น้อง
โอ้ย
แต่งหน้าแต่งตาจังไหนกันเด้อให้มันน่ากินน่ารัก
<laughs>
ถึงน่ารักถึงน่ากินฮะประมาณนี้แหละเนาะลูก
ครับพ่อครับ นี
ซอย่จุมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวคือเสียนใหญ่พอลูกนะเดี๋ยว เอาซุปน้อยๆเนาะมันยังเบิ่งงาม
มื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องมากินนำบักหลายเลยครับผมแบบว่า
โอ้ดีเจอได้พี่น้องเพิ่นมาเอ็ดเวซอยมานี่ก็หาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆสู้กินครับพี่น้องวันนี้เบื่อมะนาวมีต้องเสิร์ฟน้องไฟเสิร์ฟเสิร์ฟแจ่ว
แม่นครับ ครับพ่อครับ
ลืม
เรียบร้อยสองจานใหญ่ๆครับผม
<laughs> เอาซ้ำนี้ นะบาดนี้แจ่วขมกันเด้อพี่น้องพี่
ป๊าดเพี้ยบักหลายครับผม
แจ่วขมเด็ดๆแซ่บๆนะมันนี่
มื้อนี้ พ่อน้อย
แจ่วเพียขมๆแซ่บๆเสิร์ฟดีพร้อมโอ้ ดีตก
รีเควสหม้องเพี้ยออกแก่ๆจักจักหน่อยบ่ครับพ่อ
มีมีถึงแก่ได้ลูกนี่ละมองแซ่บมาเลย
แบบแบบเข้มข้นขึ้นกว่าอ่อนเออ
ทัด เออ ทัดจะมองอ่อนสุดมาจักหน่อยนึง
ครับผม
นี่แหละมันรสชาติมันดีเข้มข้น
ครับ
หอม นี่ก็ยังมีเครื่องผู้เจ้า
สังเกตเบิ่งจากสีเพี้ยโลดครับผม
อ่า อย่าลืมพี่น้อง เสิร์ฟไว้ก่อนมื้อนี้เพหลายครับจัดสีนักๆจังหน่อยตัวนี้ แล้วได้ขมแซ่บจังหน่อยนึงกันนะนี่ บาด เขาโคกับจัดสีนักๆจังหน่อยครับจากสองซ้อนพอละ นี่
ป๊าดเพี้ยหลายอีหลีตัวนี้ครับ
แจ่วโค
ตอนแรกต้องถามพ่อว่าอั่นสิใส่น้ำเพิ่มบ่ <laughs>
แจ่วโคกับจากสองซ้อนพี่น้อง แบบแซ่บๆหอมๆมื้อนี้เอ้าได้การ
ติดจัด
น้ำปลาบาดนี้พี่น้อง สำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันละเค็มเค็มแล้วแค่มีได้ได้พี่น้องเลย หล่นกันนะบัดนี้
อืม
โอ้ งาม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 
สีเพี้ยมันสิเข้มขึ้นกว่าปกติที่เราเคยกินเลยครับพ่อ
สุดยอดสุดยอด นี่แหละของแท้ เอาเบอร์มะนาวลงไปก่อนได้กระจัดกระจายมันไปโถหอมดี
ใบมะนาวนี่ขาดบ่ได้เดะครับ
โอ้หอมห่อหลายคนแล้วมั้งสำนี้เนาะ
ครับพ่อครับ โอ้ยน่ากินบ่ครับ โอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีพี่นะมาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อมันนี่โอ้สุดยอดมันต้องซิมซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตับยอนครับผมตับยอน
นะ เอาเสือเสือน้ำจังไรเอาดีบ่ลูก ประกบกับเสือเด้อพี่น้องนี่
อี๋ อุ้ยสดออกเลยครับผม
ว้าน้ำลายแตก
<laughs>
เด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับ
เป็นยังไงครับพ่อครับ
อืม แซ่บเดี๋ยวจางหน่อยนึงลูก
อืมต้องเพิ่มน้ำปลาเนาะครับเนาะ
แม่น
น้ำปลากันจางครับผม
อืมบาดนี้ได้การ อ่าตับหวานกับเนื้อกันนะบาดนี้
เมื่อกี้ตาหวานครับเสือพอดีครับ
แม่น
โอ้ยหลุมปูดหลุมปูด
ห่วยมีเห็นฮอนเนอร์บาดนี้แม่อ๋อจัดเต็มๆไปรถพี่น้อง
แบบ
มาเด้อทุกคนทุกท่านแซ่บๆน้ำเดียวนะครับนี่
อุ้ย
สุดยอดพี่น้องครับมาเด้อครับ
ทางนี้แม่แม็กซิตำบักหุ่งเฮิมครับผม พี่นิดก็โอ้พี่นิดเป็นอะไรยากเนาะครับผมคั่วเนื้อแดดเดียวผู้เดียวเลยครับผม นี่ครับพนักงานทุกคนต้องใส่หมวกครับผม
ไหลเป็นคนทาเด้อทาง
พอดีตั้งอะไรโน้โพด
แมน
เครื่องหาเงินตัวใหญ่เลยผมได้อยู่เนาะ
อะ
ผมได้หลายเนาะคนละเครื่องแล้ว
เสลอตักสะโถยบอก
หลายหลายพันแล้วไอ้
มาแล้ว
เป็นหมื่นหมดละ
อืมอะไร
แต่เรา
เด็กพี่เราดูกินซะนะ กินจ้าเชียงเลยพี่เลย
หมูปรุงเพิ่มเลยครับเนี่ย
จะงามๆเนี่ยคนจะกินเนาะ
กินคือเก่าละไอ้
งาม
มันยังเสีย
ไปเบิ้งดู
ยังไม่เห็นละ
มัน สูบมันขลั่มเลย
กินแล้วคาร่ำโอ้แสงเลย
หมอมันมา
เออยามนั้น
หมอว่ากินดิบกินดิบๆไปเลย ดิบไปเลยหมอว่าอย่ากินสุกดิบ
ผมมากินก็มียอมกินเลยได้เดี๋ยวนี้ถ้าได้อันนี้มา
ขลั่มไม่ได้
ค่อยบ่กินหางผมเขาเนาะ
มันไปจำแก้วหลาน
ยังไง
โอ้มากินตำบักหุ่งเพิ่มน้ำกันได้ครับผมตัวนะ แต่แซ่บขนาดเลยครับ
แบบนี้หลายคนหลายคน
เอา
ทำยังไงเด้อ
คันมีผมบอกค่อยเด้อเอาบียังอยู่ดิ
เสือจังหน่อย
เสือครับผม นี่
หมดเลยหมดปูเฮียลมเฮียลมลมปูเห็นไหมเอา เป็นไง
ฟังใส่
ผมผมผักบ่
พอดีอยู่บ่
ผมเพียเพียบอกยังคักได้น่ะเพีย
จางเค็ม
แซ่บครับผม
มีพ่อบอกให้เด้อ
แซ่บอย่างเดียวบอกได้คำเดียวคือแซ่บคือสม
เอ้านี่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 
ตอนตอนตอนมันกันนะอ่ะสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับมาได้ครับซอยจูได้หมดเนี่ย โอ้เจียงพอดีหิวเขาตาไล่แล้วมันก็นะนี่เนี่ยเนี่ยกินมันบ่ครับ
เสือเสือติดเนื้อ
ข้ามยังไงจังน้อยจะตอกครับเบ้ เอา
จัดเลย
นี่ก็เอาสัมผัสหลุดว่ะ
นี่
อืม หมดปูนี่แล้วเฮียลมเฮียลมครับ นะครับขอโทษเด้อขออนุญาตบาดคำนะครับจะแปดคำต่อ
แซ่บขนาด คัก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 
แล้วอยากกินเป็นตาแซ่บกระดอ
อืม ขนาดผู้นั่งอยู่นำกันก็ยังเป็นตาแซ่บนำอยู่เนาะ
ลืดน้ำลายนำเลย
อืมผู้นั่งอยู่นำกันก็ยัง
นกโป่แรมอยู่ครับ
ผู้นั่งอยู่นำกันก็ยังกลืนน้ำลายนำอยู่เด้เนี่ยนะ
ฝีมือพอหน่อยบ่ตกผมแซ่บ
มีจางมีเค็ม
อะไรนะครับ
อ่ะเอาละบ่
แม่
มามา
มากหนาหลายตายแล้วครับมื้อนี้หลายครับมื้อนี้
อินเด
กินข้าวโอ้ยเออหยังก็ F F C หรือ F C ลืมหลายเจอ
เอฟ ซี ไอ
เอฟ ซี
ครับ
มาเด้อ F F C หลายๆเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อนักฟันหลายๆก็คือกันนั่นล่ะวันที่สิบแปดน้องสูงน่ะม่วนครับ มาย่านเก็บไข่
ไปฮอดสวรรณเขตบ่อยมัน
บ่ได้ข้ามประเทศลาวเด้เอาอยู่นี่แหละน้องสูงนี่แหละ
บอก โอ้ที่เคยเห็นว่าไปเต้นมองต้นกันหรือ
บ่มีแต่เขาเอามาโอ้อันเหลือกันเลี้ยงอยู่ประเทศไทยเฮานี่ล่ะอยู่นี่อยู่อัน
โอ้ตี โอ้ที่
นี่น้องสูงนี่ล่ะ เขาเจ้าจัดหม่องท่องเที่ยวใหม่
เด้อพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับทุกคนทุกท่านมาเด้อครับ มาแซ่บๆโอ้
กินข้าวน้ำกันเด้ อ
ตำมะฮุ่งเหิมพร้อมเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะตำมะฮุ่งเหิมก็ได้
เออแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่มอยู่แต่ว่าผมผมผมกินบ่ได้ก็มีกันซอยจุผมกินบ่ได้มันกะล่ำ
อืม
ผมมักแต่อันนี้เลยอันนี้ทุกๆนี่กินบ่ได้คือกัน
บ่แซ่บขนาดนี้
แม่น
กินมากันเลย
ต้องสอดลงเลยนะครับ
จังหวะ
ตำมะฮุ่งแซ่บประมาณนี้ ไม่การ
แง่ลมอีกนะ
ตามมาหุ้งเม็กนะบัดนี้นะ
กินแล้วได้แบบนี้
เอามาแต่เฮือนนะบ่
กินแล้วได้แบบนี้นะ
มันมาว่า
สอนมาอีกแล้วลูก
ว่าได้เวิร์ดเนาะหมองมันหุ่งเฮิมซ้ำเดี๋ยวเวิร์ด
แม่แม่แห่ลมแม่แห่ลมปู สุดยอดแห่ลม
เอาเอ็ดเอา
ข้าวฮ้อน
ปัดโอ้
ได้ข้าวฮ้อนทุกคนบ่ล่ะ
แซ่บจังเนาะ
ได้ได้อยู่
ของไอ้ต้อยฮ้อนบ่ล่ะ
นี่ละมันเห็นไง
เอาแล้วได้แบบนี้เดเดเดฮ้อนอยู่นี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยทิปเออนั่นนั่นนั่น
มันจะมันจะเหลือ
กินได้อยู่
ข้าวฮ้อนกับซอยจุมันเท่าเดียวแต่ได้ไอ้ อย่างนี้ต้องยอมเด้อเพนี่หลาย ขั้นดีมีถึงอยู่ข้างหลังไอ้ต่อยอย่าง
ถึงถึงพอดีพอดีเลยแซ่บ
บอก
อาหารหลายหลากเนาะ
ไว้มันกระกระเทิน
มันขมนุ่มดีเนาะ
ขาดเดี๋ยวนี้ก็พออินเนาะมัน
ก็คือเอ็ดถ้วยน้อยคือเด้
เพิ่มน้ำปลาครับ เพิ่มปลาแล้วดอกนี่นะ
อันนี้ใส่อ่อนได้
ฮะใส่อ่อนบ่
แมน
มักอยู่ดิ
แซงถึงอยู่บ่ ถึงถึงยังถึงอยู่
คือว่าไอ้สำริดสิมักก็เลยซอยไปนะ ปกติก็สิปิ้งสิย่างกิน
กินได้เราคือเป็นจังซั่น
เบิ้งใส่อ่อนผักเลย
อืม
มันเป็นใส่อ่อน เสียบใส่อ่อนนี่
ไข่ขลั่มดีจริง
ขะล่ำหอนสุกกินบ่ได้
เอาไอ้ปังเด้
ข้าวหลานนั่งฟ้า
เอาหลานแสน
อุ้มหลานอยู่หันแล้วก็ อินเด้ปะนี่
เพิ่นสิวท่านแล้วบ่คือจริง
เดี๋ยวหลานเคยก็ไปเปลี่ยนมา
มาเด้อมาลีเอ้ยเข้าน้ำตาน้อยเด้อ อ่าลองอันโลโลตับก่อน
ใส่อ่อนก็ครับ บ่ตายง่ายเดี๋ยวพ่อน้อยกินของแซ่บให้ ถึงจะแซ่บนั่นไหมก่อยงัวไหมเออเปลี่ยนถ้อยจูก็แซ่บ
เบิ่งน้ำปลาลองจำน้ำปลาเบิ่งกันนะ
อืม
เบิ่ง ใส่อ่อนกระแซบบ่
แซ่บไปอ่อนลองเบิ่ง
นั่นอย่ามายิ้มชื่อ
น้ำบ่แล้ววะ
เอฟซีบ่จักยิ้มซื่อเด้อย่าอย่ามายิ้มใส่แล้ววะ ภาษาอีสาน
ขาด ขาดอย่างนึงพี่น้อง
ขาดยัง
ขาดผักกับมื้อนี้
บ่
หามีท่านครับเอาเอาอันนี้เหรอมื้อนี้
ว่าเอามาลิ้นไม้หรือคือละคนตื่น
แต่เขาก็ได้ผักหอมซอยเสื้อนี่เนาะ
แม่น
แบบล้นๆน่ะ
โอ้
แสดงว่าไอ้แซ่บใส่อ่อนนี่เนาะ
ไม่มักบ่ตัวแนว
เดี๋ยวสิซอยอีกยั่งเด้
มักตับมักเนื้อเสียไปแต่เด้
เด้อได้การ
เอาบ่ตัวแนวเดี๋ยวจะได้มักบ่ตัวแนว
คันซุกจะมีถือกระดอบ่
ฮะ
คันซุกจะมีถือกระดอ
กินไม่ได้เขาลำ ตำหุ้งก็กินไม่ได้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่สร้างไฟแล้วก็บ่กินน้ำเนาะ
เสื้อต้นไปได้เสื้อตั้งหลายเลยละมด
ยังว่าบวชบ่ได้ดอกยังว่าไม่ออกไปสั่งมันยังว่าไอ้แค่เป็นด้านนั่นไม่ออก เสียให้ ไม่ออกบ่มากูไปหรอกบ่กินกูดีว่า
เสียงเพิ่นคือสอดมาไก่
เสียง
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ เมื่อนี้ก็มีซอยจุครับกับเจียวเพี้ยเจียวบีของผมแซ่บๆแล้วก็โลเนื้อเสือเนื้อเครื่องในเนี่ยครับ
ภาษาไทยก็
กัดตำมะฮุ่งปลาแม็กโอ้แซ่บขนาดครับพี่น้องมันมีแต่แนวคักๆครับ แล้วครับพี่น้องกินน้ำเดียวหลายคู่หลายคนครับนี่เพิ่นมาเอ็ดเวซอยครับ ขอบคุณครับผม มาเด้อครับ
ขอบคุณหลาย
แซ่บๆน้ำเดียว
หลายโอ้ยแซ่บดิ แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ